สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเอามาฝากกันนะครับไปหยิบยกเอาเรื่องราวนี้มาจาก Facebook ของคุณนันทิวัฒน์สามารถ คุณนันทิวัฒน์เนี่ยเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติมาก่อนนะครับ คุณนันทิวัฒน์ให้ชื่อว่าในสายพระเนตร คุณฟังที่รักลองดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยคุณนันทิวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้น ประชาราษฎร์ ได้รับความเดือดร้อนทุกข์ยาก สายพระเนตรของในหลวงทอดทั่วแผ่นดิน รถโรงครัวพระราชทาน จะมาถึงที่เกิดเหตุก่อนเพื่อบรรเทาความหิว ของปวงราษฎร์ ล่าสุดเหตุเพลิงไหม้เยาวราชซอยเจ็ดกลางย่านไชน่าทาวน์ ที่กำลังเป็นข่าวฮือฮาบ้านเรือนประชาชนเป็นบ้านไม้ รถโรงครัวพระราชทานเข้าถึงพื้นที่อย่างรวดเร็ว มีคำถามคาใจนะครับ ว่ารัฐบาลอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหนครับ หรือมัวแต่ท่องซอฟต์พาวเวอร์กลไกรัฐแขนขาของทางราชการเนี่ยทำอะไรกันอยู่ครับ ทำให้นึกถึงกรมประชาสงเคราะห์ที่ถูกยุบกลายเป็นกระทรวงพม.แต่ภารกิจช่วยชาวบ้านเนี่ยใครรับผิดชอบ ความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยไม่ได้อยู่ในความสนใจของนักการเมืองเลยแหละครับ ทำไมครับ ทำไมนักการเมืองถึงมีความรู้สึกช้าเหลือเกิน ทำไมล่ะครับ